สรุปผลการติดตามเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายและจุดเน้นในการเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคการศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ทั้งในระบบนอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อแก้ปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาตามนโยบายรัฐบาล Obec Zero Dropout ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สาม มีเด็กอยู่นอกระบบการศึกษาและเด็กตกหล่นจำนวน หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด คน และเด็กออกกลางคันจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม กำหนดเป้าหมายดำเนินการลดจำนวนเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นศูนย์ โดยดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินการดูแลช่วยเหลือเด็กตกหล่นเด็กที่หลุดออกจากระบบกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาตามกระบวนการดังนี้ ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการการแก้ปัญหาเด็กอยู่นอกระบบการศึกษา และเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยชี้แจงแนวทางเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับโรงเรียนในสังกัด ร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนการสร้างโอกาสและความเสมอภาค โดยใช้รูปแบบ kkn สาม โมเดล เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล Obec Zero Dropout สถานศึกษาในสังกัด ตรวจสอบข้อมูลรายชื่อเด็กนอกระบบการศึกษา หากพบว่ามีรายชื่อเป็นเด็กในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน ให้ดำเนินการสำรวจค้นหาติดตาม เก็บข้อมูล และรายงานผลการติดตามค้นหาเด็กนอกระบบการศึกษา ผ่านระบบ Obec Zero Dropout จัดทำปฏิทินแผนการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบาย พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพโดยมีเป้าหมายในการติดตามช่วยเหลือและสนับสนุนนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา หรือมีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบ ให้สามารถกลับเข้าสู่การเรียนได้อย่างยั่งยืน โรงเรียนในสังกัด รายงานผลการติดตาม ผ่านกลุ่มรายการดำเนินงานและศูนย์ประสานงาน พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้องอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การขับเคลื่อนนโยบายแก้ไขปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา และเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาเป็นไปอย่างเป็นรูปธรรมจากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้เด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา เด็กตกหล่นสามารถกลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษาเพื่อเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โดยดำเนินงานตามโครงการ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง โดยมีผลการติดตามครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในระยะที่สองคือนำการเรียนไปให้น้อง โดยมีการนำระบบหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาแบบยืดหยุ่นโดยปัจจุบันมีโรงเรียนนำร่อง สิบ แห่งในเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้ง ห้า อำเภอ เพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ไร้รอยต่อให้กับผู้เรียนกลุ่มเสี่ยงออกกลางคัน และเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา เด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime บูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยความร่วมมือกันของหน่วยงานในเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้ง ห้า อำเภอ เพื่อให้ความช่วยเหลือ ป้องกันและติดตาม เพื่อลดปัญหาเด็กกลุ่มเสี่ยงออกกลางคันของนักเรียนในสังกัดให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้อย่างยั่งยืนภายใต้การดำเนินงานตามโครงการ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง Obec Zero Dropout